หัวหน้าวงแชร์มีหน้าที่จัดให้มีการประมูลสู้ดอกเบี้ยกัน และมีหน้าที่เก็บเงินจากสมาชิกลูกวงแชร์ผู้เข้าเล่นมอบให้แก่ลูกวงแชร์ผู้ประมูลได้ หากลูกวงแชร์ผู้เล่นรายใดไม่ยอมจ่ายเงินค่าแชร์ตามที่ตกลงกัน นายวงแชร์หรือหัวหน้าวงแชร์ หรือท้าวแชร์นั้นจะต้องรับผิดชอบต่อผู้เล่นซึ่งเป็นผู้ประมูลได้รายถัดไป เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีลูกวงแชร์ผู้เล่นลงแชร์ โดยมีการประมูลดอกเบี้ยกัน ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม 2529 เป็นต้นไปทุกวันรวมถึงท้าวแชร์ด้วยจนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2529 อันเป็นเวลากว่า 2 เดือนเศษ โดยมีการประมูลแชร์ทุกวันลูกวงแชร์ผู้ใดให้ดอกเบี้ยสูง ผู้นั้นเป็นผู้ประมูลได้ ซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏว่าท้าวแชร์เป็นผู้มารับเงินแชร์จากสมาชิกวงแชร์ไปทุกวัน โดยสมาชิกวงแชร์ผู้ประมูลแชร์เขียนจำนวนดอกเบี้ยส่งให้แก่ท้าวแชร์ เมื่อสมาชิกผู้ใดให้ดอกเบี้ยสูงจะเป็นผู้ประมูลได้ซึ่งปฏิบัติกันมาเช่นนี้ ตั้งแต่เริ่มเล่นแชร์วันที่ 19 มกราคม 2529 จนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2529 วงแชร์จึงล้ม การที่ท้าวแชร์อ้างว่าเก็บเงินจากผู้เล่นแชร์ไม่ได้ ดังนี้เห็นว่าความผิดฐานฉ้อโกงเป็นความผิดที่มีผลเกิดขึ้นต่างหากจากการกระทำผลประการหนึ่งคือได้ไปซึ่งทรัพย์สิน การได้ไปซึ่งทรัพย์สินต้องได้ไปโดยการหลอกลวง แต่กรณีนี้เป็นเรื่องที่ท้าวแชร์ได้ทรัพย์สินจากสมาชิกลูกแชร์วงแชร์ไปโดยการเล่นแชร์ ซึ่งมีสมาชิกหรือจำนวนผู้เล่นกันจำนวน 90 มือ โดยมีท้าวแชร์เป็นหัวหน้าวงได้มีการประมูลแชร์และเก็บเงินจากผู้เล่นสมาชิกวงแชร์ ให้แก่ผู้ประมูลจริงโดยประมูลและเก็บได้ถึง 57 มือแล้ว และมีการเล่นเปียประมูลแชร์และเก็บเงินแชร์มากกว่า 2 เดือน ซึ่งได้ปฏิบัติเช่นนี้ตลอดมา ต่อมาการที่ท้าวแชร์หรือนายวงแชร์ผิดนัดไม่เก็บเงินจากผู้เล่นแชร์สมาชิกวงแชร์ และไม่ทำการประมูลแชร์ต่อไปตามหน้าที่หัวหน้าวงแชร์นั้น จึงเป็นการผิดสัญญาในการเล่นแชร์ซึ่งมีความผูกพันกันในทางแพ่งเท่านั้น การกระทำของท้าวแชร์หรือหัวหน้าวงแชร์หาเป็นความผิดฐานฉ้อโกงไม่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2444/2532 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท. ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ